ปรทิพย์ตื่นนอนในตอนเช้าพบฝ้ายไม่อยู่ในห้องแล้ว เธอเข้าใจว่าเพื่อนสาวไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสเพราะช่วงนี้มักบ่นเสมอว่ากำลังอวบระยะสุดท้ายหญิงสาวนึกสนุกยิ้มเจ้าเล่ห์มุมปาก จึงรีบลุกอาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็ว เวลานี้เป็นโอกาสเหมาะจะหลบหนีไปข้างนอกโดยปราศจากเพื่อนรักเกาะติดหลัง
ยีฝ้ายฉันจะทำให้เธอปวดหัวแหลกวันนี้
ปรทิพย์เดินผ่านล็อบบี้ไปอย่างง่ายดายอาศัยช่วงกลุ่มทัวร์เรียกรวมตัวยามเช้า ทำให้หลบสายตาพนักงานโรงแรมแฝงเข้ากลุ่มคนอีกทั้งการแต่งกายอำพรางเข้าชุดกับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เมื่อหลบออกนอกอาคารปรทิพย์รีบเดินก้มหน้าเร่งฝีเท้าให้พ้นอาณาเขตของโรงแรมด้วยเกรงมีคนรู้จักจะมาพบเจอแต่แล้วเธอต้องชะงักเมื่อรถหรูสีดำสนิทจอดเทียบตรงหน้า ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีทึมก้าวลงมายืนตระหง่าน
เอ้า คุณสโรธร
น้ำเสียงของปรทิพย์ประหลาดใจจะไปไหนล่ะครับ ปรทิพย์ทำหน้าเลิกลากมองซ้ายขวาเดินเข้าใกล้ แล้วกระซิบเบาๆว่า
ขออาศัยไปลงแยกข้างหน้าได้ไหมคะ
สโรธรนาคินยิ้มละไมก่อนผายมือเปิดประตูให้เธอขึ้นรถ
ขอบคุณค่ะ
ปรทิพย์ยิ้มใสแปลกใจตัวเองทุกครั้งที่เจอผู้ชายคนนี้เธอแอบปิติยินดีอยู่เบื้องลึกวันนี้ก็เช่นเดียวกันไม่มีคำตอบอีกเช่นเคยแต่รู้สึกดีอยู่ในใจลึกๆเธอขึ้นรถไปกับเขาอย่างง่ายดายราวกับคุ้นเคยนับปีทั้งที่ในความเป็นจริงเธอเพิ่งรู้จักและพูดคุยกันเพียงไม่ถึง10 ครั้งด้วยซ้ำหนีใครมาเลยครับสโรธรนาคินเริ่มบทสนทนาเมื่อรถวิ่งออกจากโรงแรม
เปล่านี่คะ
แล้วทำไมท่าทางเหมือนเด็กหนีออกจากบ้านล่ะ
ดิฉันโกหกไม่เนียนใช่ไหมคะ
สโรธรนาคินยิ้มพยักหน้าปรทิพย์คลี่ยิ้มเล็กน้อยหันมองเขาด้วยสายตาสดใส
รับก็ได้ ดิฉันหนีเพื่อนค่ะคุณปู่คุณย่าส่งมาเฝ้าและบังคับให้ดิฉันอยู่แต่ในโรงแรมจนกว่าจะ
เธอชะงักมองหน้าเข้มแล้วพูดไม่ออกเพราะคำพูดถัดไปคือแต่งงาน ในใจลึกๆเธอไม่อยากให้เขาทราบว่าตัวเองกำลังจะแต่งงานสโรธรนาคินเหมือนรู้ว่าเธอไม่ต้องการพูดต่อจึงเปลี่ยนเรื่องคุยผมมีของมาคืน
ฮะมุกเม็ดนั้นดิฉันนึกว่าหายไปแล้ว
ปรทิพย์หยิบขึ้นมาส่องแสงอาทิตย์จับประกายวาววับสโรธรนาคินมองหญิงสาวแปลกๆความรู้สึกประหลาดเกิดขึ้นเบื้องลึกเขาไม่เข้าใจนี่คือความรู้สึกอะไรคุณทำหล่นวันที่เป็นลม
อ๋อวันนั้น
ปรทิพย์รับมุกเม็ดนั้นไว้จ้องมองแล้วพูดต่อว่า
คงหายตอนชุลมุนนะคะ
วันนั้นผมเป็นคนช่วยคุณไว้เอง
นั่นคุณใช่ไหมคะที่พนักงานบอกว่าดิฉันถูกกิ่งไม้ตำ
ปรทิพย์ยังหนาวหนาวร้อนร้อนเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นงูใหญ่ตัวเขื่องกับรอยเล็กๆสองรอยนั่น แม้ยังคงค้างคาใจแต่สุดท้ายเธอต้องยอมรับรอยนั่นเป็นรอยกิ่งไม้จริงๆเพราะไม่อย่างนั้นเธอคงไม่มีลมหายใจจนถึงทุกวันนี้กิ่งไม้ต่ำครับผมจะโกหกคุณทำไมสโรธรนาคินยังคงย้ำปรทิพย์ยิ้มรับแม้ในใจลึกๆยังไม่ปักใจเชื่อ
ใช่แล้วเขาโกหกแล้วจะได้อะไรล่ะ โอเคกิ่งไม้ก็กิ่งไม้ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะ
คุณจะไปไหนครับเดี๋ยวผมให้คนขับรถไปส่ง
แค่นี้ก็เกรงใจจะแย่ดิฉันขอลงข้างหน้าแล้วกันนะคะ
อย่าเกรงใจผมยินดีครับ
อุ๊ยถึงแยกแล้วขอลงตรงนี้ค่ะ
เธอเสียงแจ๋วหันมองหน้าสโรธรอีกครั้งครานี้เธอย้ำกับตัวเองว่า
ลงจากรถเดี๋ยวนี้นะปรทิพย์
เธอต้องเอาตัวออกห่างเขาโดยไวก่อนหัวใจจะหวั่นไหวไปมากกว่านี้ ไม่ให้ไปส่งจริงหรือสโรธรนาคินถามอีกครั้ง
ค่ะ
น้ำเสียงตอบรับหนักแน่นทั้งที่ใจปรทิพย์อยากถามต่อว่า
เราจะเจอกันอีกได้เมื่อไหร่
แต่เธอสะกดความรู้สึกไว้จู่ๆเธอก็ห่วงหาอาวรณ์ขึ้นมาไร้สาเหตุ
พี่พงษ์
ใบหน้าเขาตระหง่านขึ้นมาในหัวทำเธอรวบรวมสติให้กลับมาสู่โลกปัจจุบันอีกครั้ง
ใช่ฉันกำลังจะแต่งงานอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะมาทำตามความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนไม่ได้
อนันตะจอดตามที่คุณผู้หญิงบอกอนันตะนำรถจอดเทียบข้างทางทันที
ขอบคุณค่ะ
สโรธรนาคินพยักหน้ารับปรทิพย์หันมองอีกครั้ง
นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะเจอกันสินะลาก่อนนายคนชื่อยาวเป็นกิโล
ปรทิพย์กล่าวอำราในใจเธอก้าวลงจากรถยืนนิ่งสุดท้ายอดใจไม่ได้ที่จะหันกลับไปมองสโรธรนาคินเช่นกันมองตามเธอจนลับตา หลังจากลงรถปรทิพย์หาร้านอร่อยนั่งชมนกชมไม้ปล่อยอารมณ์ไม่นานนักโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าสะพายก็ดังขึ้นเธอหยิบดูแล้วยิ้มที่มุมปากก่อนกดปิดเครื่องในทันทีนั่นทำฝ้ายเต้นผางวิ่งพล่านทั่วโรงแรมอย่างร้อนใจ
ดูสิยายฝ้ายจะทำอะไรได้
ปรทิพย์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใจเธอคิดแกล้งแก้เซ็งป่านนี้ฝ้ายคงปวดหัวปั่นเมื่อถูกตัดสายทิ้งเธอเดินไปเรื่อยๆจนมองไปเห็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจึงตรงดิ่งไปซื้อตั๋วแวะเข้าไปเดินเล่นให้เย็นใจก่อนคิดจะทำอะไรต่อในวันนี้ เมื่อได้ตั๋วเรียบร้อยปรทิพย์เดินตามผู้คนมากมายที่เข้าไปเที่ยวชมบ้างก็ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำบ้างก็เข้าไปเดินดูเล่นเพื่อฆ่าเวลาอย่างเธอโดยไร้จุดหมาย ความจริงเธอเคยมาพิพิธภัณฑ์นี้แล้วหลายครั้ง ในแต่ละครั้งสัตว์น้ำในที่แห่งนี้สร้างความสุขให้เธออย่างประหลาด ครั้งนี้เช่นกัน เธอเดินทอดน่องมองปูปลานานาพันธุ์ยิ้มละไมให้พวกมันอย่างมีความสุข พลันจมูกเธอได้กลิ่นแปลกๆคล้ายกลิ่นเครื่องหอมกำยานโบราณ กลิ่นนั้นแรงขึ้นแรงขึ้นจนเธอต้องหยุดมองหาทิศทางของกลิ่น
พระเจ้าช่วยนี่มันอะไรกัน
เพียงแค่เธอกระพริบตาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าผาที่เดิมเสียแล้ว
เป็นไปไม่ได้
ปรทิพย์พึมพำเมื่อพบตัวเองอยู่ในสถานที่แห่งใหม่
ฉันฝันฉันป่วยมันคือภาพหลอนไม่จริง
ปรทิพย์สะกดตัวเองก่อนหลับตาปีหวังลืมตาอีกครั้งจะกลับไปยืนในพิพิธภัณฑ์ดังเดิม
ยาย
เธอร้องไม่เป็นภาษาเพราะลืมตาขึ้นมาก็ยังอยู่ที่ริมหน้าผาดังเดิมนั่นไม่ชวนขนลุกเท่าสัตว์ประหลาดตรงหน้ามันแสยะยิ้มเห็นเขี้ยวแหลมในตาโปนแดงน่ากลัวปรทิพย์ผงะอ้าปากค้างความกลัวปะทุขีดสุดเมื่อมันก้าวเข้ามาประชิดจนได้กลิ่นสาบฉุน เมื่อเยิ้มหยดแมะชวนให้สะอิดสะเอียนเธออยากจะกรีดร้องแต่เหมือนมีก้อนอะไรจุกตรงคอหอยมันแลบลิ้นหมายโลมเลียใบหน้าสวยอยากชิมรสอาหารมื้อพิเศษปรทิพย์ตัดสินใจกระโดดหน้าผาทันที ในเวลาเดียวกันนั้นเองภายในโรงแรมริมชนกำลังวุ่นวายเพราะปรทิพย์หายไปอย่างไร้ร่องรอย ฝ้ายเป็นคนสุดท้ายที่เจอเธอให้ข้อมูลกับตำรวจว่าปรทิพย์นอนหลับปุ๋ยอยู่ในห้อง ตอนที่เธอไปออกกำลังกายและเมื่อกลับห้องก็พบแต่ความว่างเปล่าครั้งแรกฝ้ายคิดว่าปรทิพย์ไปนั่งทำงานในออฟฟิศของโรงแรมแต่เมื่อสอบถามพนักงานกลับไม่มีใครพบเห็นเธอแม้แต่เงาณที่หนึ่ง ปรทิพย์ลืมตาขึ้นมาเธอพบตัวเองนอนอยู่บนเตียงนุ่มในห้องโอโถงกว้างใหญ่ถูกตกแต่งไว้อย่างตระการตาหญิงสาวกวาดตามองไปรอบๆด้วยความตื่นเต้น
ที่ไหนกันเนี่ย
เธอลุกจากเตียงเดินสำรวจ
โอ้ โอ้โห ทองคำแท้หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเยอะจัง
เธอตาลุกวาวข้าวของเครื่องใช้แต่ละชิ้นก็ล้วนเป็นสีทองสุกปลั่งอีกทั้งสถาปัตยกรรมลวดลายฝาผนังช่างงดงามวิจิตรพิสดาร
ท่านฟื้นแล้ว
เสียงใสของสาวน้อยดังขึ้น
เธอ
ปรทิพย์เดินวนรอบๆเด็กสาวกวาดตามองเครื่องแต่งกายอาภรณ์สาวน้อยเพราะสิ่งนั้นช่างสวยงามแปลกตาราวกับย้อนยุคไปเมื่อสมัยโบราณ
นี่ถามจริงกำลังถ่ายหนังใช่ไหม แบบว่า ล้อกันเล่นหรืออะไรประมาณนั้นหรือเปล่า
ปรทิพย์เข้าใจว่าแบบนั้น
เปล่าเจ้าค่ะ อ้าวแล้วนี่ไม่ใช่สตูดิโอถ่ายหนังหรอกหรือ
สตูโออะไรเจ้าคะ
ก็สตูดิโอหรือโรงถ่ายภาพยนตร์น่ะแบบถ่ายหนังอะ พวกเธอกำลังแกล้งฉันใช่ไหมแบบเอาไปลงช่องของตัวเองอะประมาณนั้นอะ
สาวน้อยทำหน้างวยงงไม่เข้าใจในสิ่งที่ปรทิพย์สื่อเธอจึงบอกไปตามความเข้าใจของตัวเอง
ไม่ใช่เจ้าค่ะที่นี่คือคันตนครบาดาล คันตะ นคร บาดาล
ปรทิพย์ทวนซ้ำชัดถ้อยชัดคำก่อนขมวดคิ้วนิ้วหน้าใช่เจ้าค่ะท่านนอนหลับไป3 ราตรีนะเจ้าค่ะ
จริงหรือ ฉันเนี่ยนะนอนหลับไป3 คืน
ปรทิพย์ย้ำใบหน้าไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินนักธุรกิจสาวเริ่มฉุกคิดหมุนตัวไปรอบๆมองอย่างหวาดระแวงเด็กสาวตรงหน้าพูดศัพท์ไม่คุ้นหูแต่งตัวแปลกๆเครื่องใช้ไม้สอยและของทุกอย่างดูเกินกว่าจะเป็นของตกแต่งประดับฉากหรือของคนทั่วไปเขาใช้กัน
ทุกอย่างในห้องนี้เป็นของจริงหรือภาพลวงตากันแน่เนี่ย
ปรทิพย์เริ่มสับสนทำไมตัวเองอยู่ที่นี่และมาที่นี่ได้อย่างไรคำถามเกิดขึ้นมากมายในหัวเธอจำภาพสุดท้ายได้ก็คือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
เอ๊ะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอีก
ที่นี่ปลอดภัยเจ้าค่ะเสียงสาวน้อยทำปรทิพย์หันกลับมาจ้องหน้าเธออีกครั้งความกังวลสงสัยก่อตัวเป็นริ้วๆเจ้าน้อยพาท่านมาเจ้าค่ะ
ฉันมาที่นี่ได้ยังไง เจ้าน้อย
ปรทิพย์เสียงสูงชื่อนั้นไม่คุ้นหูเท่าไหร่
เจ้าน้อยเป็นใครอ่ะ
ท่านรับอาหารก่อนนะเจ้าคะหากต้องการอะไรเพิ่ม เรียกข้าน้อยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ฉันเรียกเธอว่าอะไร
ข้าน้อยชื่อกายะเจ้าค่ะเชิญรับประทานอาหารข้าน้อยจัดสำรับเอาไว้เรียบร้อยแล้วสาวน้อยแนะนำตัวแล้วผายมือไปที่ตั่งตัวใหญ่เมื่อพูดจบกายะก็เดินจากห้องไปทิ้งปรทิพย์ให้อยู่ลำพังกับถาดบรรจุอาหารความหิวทำเอาปรทิพย์เดินมานั่งกินอาหารอย่างหิวโหย3 วันที่เธอไม่มีอาหารตกถึงท้อง เมื่อจัดการอาหารตรงหน้าเรียบร้อยเธอจึงเดินสำรวจรอบๆห้องอย่างพิจารณา
กายะ
ปรทิพย์เรียกสาวน้อยที่แต่งกายแบบโบราณย้อนยุคไม่นานก็ปรากฏตัวเจ้าคะ
กายะจ๊ะฉันอยากรู้ว่าเจ้าน้อยของเธออยู่ไหม
เจ้าน้อยไม่อยู่เจ้าค่ะไปเฝ้าท่านเท้า
ท่านเท้า
ความงุนงงเริ่มถาโถมเข้ามาจนคิ้วย่น
ท่านเท้าคือใครกายะ
ท่านเท้าคือเจ้าพ่อของเจ้าน้อยเจ้าค่ะกายะอธิบายเพิ่มเติมในเมื่อเห็นสีหน้าฉงนของปรทิพย์
กายะฉันงงไปหมดแล้วเจ้าน้อยท่านเท้าทั้งสองคนนั้นน่ะฉันไม่รู้จักเลยทำไมที่นี่ดูแปลกๆเข้าของเครื่องใช้รวมทั้งเธอด้วย
ปรทิพย์เอามือจิ้มไปบนอกของกายะและพูดต่อว่า
แล้วก็คันตนครบาดาลเมืองอะไรกันเนี่ยอย่าบอกว่าอยู่ใต้ดินใต้น้ำอะไรประมาณนั้นนะ
ถูกต้องคันตนครอยู่ใต้พิภพใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่เสียงคุ้นหูดังขึ้นทำเอาปรทิพย์หันขวับส่วนกายะถอยฉากออกจากห้องเพราะเสียงนั้นคือประกาศสิทธิ์ทันทีที่เจ้าของเสียงปรากฏกายปรทิพย์ต้องตาโต
คุณ
สโรธรนาคินดูแปลกตาอาภรณ์นั้นพร้อมเครื่องประดับวาววับปรทิพย์รีบก้มมองตัวเองและเมื่อยกมือขึ้นก็พบเครื่องประดับอร่ามทั้งแขนและขาเช่นเดียวกันสโรธรนาคินยิ้มเขาขำกับอาการเหวอของหญิงสาว สบายดีแล้วใช่ไหม
คุณสโรธรคุณอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
ปรทิพย์ดีใจรีบเดินไปหาจนลืมเรื่องอาภรณ์ไปชั่วขณะครับคุณปอยังไม่ตอบผมเลยสบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะแล้วคุณ
ปรทิพย์จ้องหน้าเขาด้วยความสงสัยผมอยู่ที่นี่คนที่นี่เรียกผมว่าเจ้าน้อย
เจ้าน้อย เอ๊ะ เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ คันตนครอยู่ที่ไหนนะ
ผมบอกว่าเมืองนี้อยู่ใต้พิภพใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่
อยู่ใต้ดินเนี่ยนะ พูดเป็นเล่นใช่ไหม
ผมพูดจริง
งั้นคุณก็ไม่ใช่
เธอพูดไม่จบประโยคเพราะคำต่อไปที่จะออกมาก็คือมนุษย์นาคผมเป็นนาคราชผู้สืบเชื้อสายเจ้าผู้ของนครบาดาลแห่งนี้
นาค
แววตาชวนขันปรากฏบนวงหน้าสวยเธอทำหน้าเหมือนกำลังฟังนิยายปรัมปราก่อนพูดต่อ
แล้วทำไมคุณถึงดูเหมือนมนุษย์ได้ล่ะ
เรามีกายทิพย์เมื่อพ้นนครบาดาลจะสามารถเนรมิตกายให้เป็นอะไรก็ได้ตามใจปรารถนาแต่เมื่อกลับนครบาดาลเราจะมีลักษณะเฉกเช่นมนุษย์ทั่วไป
ทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่ได้โดยไม่เป็นอะไรล่ะ
อำนาจแห่งมณีนาคราชในตัวคุณ
มณีนาคราชอะไรอีกล่ะเนี่ย
ปรทิพย์ทำหน้าระอาสโรธรนาคินเดินเข้าใกล้สีหน้าจริงจังมณีนาคราชทำให้มนุษย์อยู่ในนครแห่งนี้เสมือนหนึ่งว่าเป็นนาคเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ฉันงงไปหมดแล้วพูดอะไรกัน แล้วทำไมฉันต้องอยู่ที่นี่ คุณพาฉันกลับบ้านได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
สายตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามและอยากให้เรื่องวุ่นวายนี้จบลงสักทีเพื่อความปลอดภัยของคุณเอง
คุณล้อเล่นหรือเปล่า
ผมไม่ได้ล้อเล่นสโรธรนาคินย้ำน้ำเสียงเคร่งเครียดแต่ปรทิพย์ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
ใครกันปองร้าย ฉันไม่เคยบาดหมางกับใคร หรือว่าคุณเป็นพวกเรียกค่าไถ่
ปรทิพย์ถอยฉากในหัวเริ่มจินตนาการกว้างไกลไม่ใช่อย่างที่คุณคิด
คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
ปรทิพย์มองเขาอย่างหวาดหวั่นดูนั่นสิสโรธรนาคินยกมือวาดไปตรงหน้าทันใดบังเกิดภาพเนรมิตภาพนั้นเธอยืนอยู่ตรงหน้าผาถูกรายล้อมด้วยสัตว์ประหลาดครึ่งคนครึ่งสัตว์น้ำเธอกลัววิ่งหนีสุดชีวิตจนไปถึงมุมสุดท้ายของหน้าผาสัตว์ประหลาดพวกนั้นลุกคืบเข้าใกล้เธอจึงตัดสินใจกระโดดลงไปเบื้องล่างแล้วทุกอย่างก็มืดสนิทเมื่อเธอกระพริบตาอีกครั้งภาพก็พลันหายไปปรทิพย์ส่ายหน้าไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น
นายสโรธรคนนี้กำลังเล่นอะไรกับเราเนี่ย คุณเล่นมายากลให้ฉันดูใช่ไหม
ทำไมเข้าใจอะไรยากจังนั่นไม่ใช่มายากลแต่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นกับคุณเมื่อ3 วันก่อนคุณกระโดดหน้าผาหนีพวกนั้นและกำลังจมดิ่งลงทะเลผมได้ช่วยคุณไว้และพาคุณมาที่นี่สโลธรนาคินพยายามอธิบาย
ทำไมคุณไม่ส่งฉันกลับบ้าน
นั่นคุณจะเป็นอันตรายยิ่งกว่าแต่เมื่อสโรธรนาคินมองหน้าสวยก็รู้ทันทีว่าเขาคงต้องเหนื่อยกับการอธิบายอีกไม่น้อย
คุณสโรธรฉันจะมีอันตรายจากอะไร ช่วยบอกได้ไหมคะ
ปรทิพย์จ้องใบหน้าเข้มประกายตาใสเต็มไปด้วยคำถามมากมายเธอแค่ยังไม่รู้ว่าอันตรายมาจากเหตุผลใดเท่านั้นเองมณีนาคราช
มณีนาคราชอีกแล้ว ไหนล่ะ เจ้าเพชรพลอยที่คุณพูดถึงน่ะ มันอยู่ไหน
อยู่กับคุณนั่นไง
จะให้บอกกี่ครั้งไม่มีฉันไม่มีมณีนาคราชอะไรนั่นหรอก
มันอยู่นั่นสโรธรนาคินชี้ไปที่ไหล่หญิงสาวปรทิพย์ทำหน้าเบื่อหน่ายแต่สโรธรนาคินเดินมาใกล้ใช้มือจิ้มไปที่ไหล่ของเธอมันอยู่นั่นบนไหล่ของคุณนั่นไงเมื่อสโรธรนาคินยืนยันปรทิพย์อยากหัวเราะใส่หน้า
อีแต่คนนี้เนี่ยจะท่าทางจะเพี้ยนนะเนี่ยมณีนาคราชจะอยู่บนไหล่ได้ยังไงคุณคะเนี่ยปานแปลว่าเซลล์ผิวหนังที่เจริญเติบโตผิดปกติสีผิวจึงเพี้ยนไปความแตกต่างจึงเกิดขึ้น
เธอชี้ไปบนปานสีเขียวเข้มยาวเลื้อยพันรอบหัวไหล่นั่นไม่ใช่ปานแต่มันคือมณีนาคราช
มณีนาคราชคือนิยายโกหกใช่ไหม
ประกายตาสวยคู่นั้นบอกสโรธรนาคินจะไม่ยอมให้ความสงสัยนี้ผ่านไปง่ายๆสโรธรนาคินยิ้มออกมาบ้างคุณคงจำไม่ได้ผมเคยช่วยชีวิตคุณไว้เมื่อ17 ปีก่อนตอนนั้นมีเรือเกิดอุบัติเหตุและคุณจมดิ่งลงใต้ทะเลลึกเวลานั้นผมยังเด็กหนีเจ้าพ่อเจ้าแม่มาเที่ยวเล่นบนโลกมนุษย์และเจอคุณจมน้ำพอดีคุณกำลังจะตายผมจึงตัดสินใจใช้มณีนาคราชเพื่อต่อลมหายใจให้
ฉันไม่เข้าใจอยู่ดีอ่ะ
ปรทิพย์พยายามตั้งสติคิดตามหากทั้งหมดไม่ใช่ความฝันเธอกำลังอยู่ในสถานการณ์วิกฤต มณีนาคราชเป็นอัญมณีแห่งบาดาลเป็นของมั่นของเจ้าชายรัชทายาท นั่นหมายความว่าสตรีหรือนาคีใดได้ครอบครองมณีนาคราชผู้นั้นจะเป็นคู่ครองของเจ้าชายรัชทายาทแห่งคันตนครด้วย
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
ปรทิพย์เริ่มใจคอไม่ดีอัญมณีที่สโรธรนาคินพูดถึงฟังแล้วดูยิ่งใหญ่คำถามตรงประเด็นออกจากปากเธอทันที
ใครคือเจ้าชายรัชทายาท
ผมเองปรทิพย์ปากอ้าตาค้าง
หมายความว่าไง
เมื่อคิดถึงคำพูดสตรีหรือนาคีใดครอบครองมณีนาคราชผู้นั้นจะเป็นคู่ครองของเจ้าชายรัชทายาทเวลานี้คุณคือชายาของเจ้าชายรัชทายาทแล้วสโรธรนาคินย้ำปรทิพย์หลิ่วตา
ฉันเนี่ยนะเป็นเมียนาคบ้ากันไปแล้ว
เธอถอยโกรธราวกับโลกหมุนกลับด้านแต่เมื่อเธอหันไปจ้องหน้าเขาแววตานั้นบอกว่าไม่ได้ล้อเล่นปรทิพย์รู้สึกหนาวสั่นในทันที
แกะคืนไปเลยฉันไม่ต้องการหรอก
เธอปฏิเสธเสียงรัวพูดจบใช้มือถูราวกับจะให้อัญมณีนาคนั้นหลุดติดมือออกมาเสียให้ได้สโรธรนาคินมองเธอกำลังสติหลุดมือน้อยถูไถจนไหล่เริ่มแดงพอได้แล้วคิดจะเอามันออกไม่ใช่เรื่องง่าย พูดจบสโรธรนาคินคว้าข้อมือน้อยแต่กลับถูกเธอสะบัดอย่างแรง
ทำไมก็ฉันไม่ต้องการเนี่ย
ปรทิพย์ยังไม่ยอมมือน้อยยังคงถูไถปานนั้นออกหากคุณเป็นนาคีคงไม่มีปัญหาสโรธรนาคินถอยห่างหันจ้องหน้าสวย ก่อนจะเน้นคำพูดในแต่ละคำแต่คุณเป็นมนุษย์หากวันนี้มณีนาคราชหลุดจากตัวคุณจะตายปรทิพย์ยืนอึ้งชะงักงันเธอทำอะไรไม่ถูก
ฉันไม่เข้าใจ
นาคหนุ่มอธิบายเพิ่มภาวนาให้เธอเข้าใจง่ายๆมณีนาคราชจะออกจากมนุษย์ได้มี3วิธี คือ 1. สตรีผู้ครอบครองเสียชีวิต 2. ผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์สโรธรนาคินบอกปรทิพย์เพียงแค่2เงื่อนไข
โอเค โอเค ก็แค่พาฉันไปผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์เอามณีนาคราชของคุณคืนไปเสียแล้วพาฉันไปส่งบ้านด้วย แค่นี้ปัญหาก็จบ
เธอเถียงหาทางออกให้ตัวเอง ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราไม่มีเวลาเจ้าพ่อเร่งรัดให้นำมณีนาคราชคืนด้วยจะมีคณะราชทูตแห่งภารตะมาเยือน
แล้วไงอ่ะ พิธีศักดิ์สิทธิ์อยู่ไหนอ่ะ พาฉันไปทำสิ
พิธีศักดิ์สิทธิ์จะต้องทำในคืนที่มีพระจันทร์ครบ10ดวงเท่านั้น
ฮะ อะไรนะ
ในเวลานี้พระจันทร์มีเพียง9ดวง
เมืองบาดาลทำไมมีพระจันทร์มากมายขนาดนั้นน่ะ หมายความว่าฉันต้องรอพระจันทร์ดวงที่10ใช่ไหม
ปรทิพย์งงกันไปใหญ่โลกมีพระจันทร์เพียง1ดวงโคจรอยู่รอบแต่นครแห่งนี้มีพระจันทร์มากกว่า1ดวง
นี่มันดาวอะไรกัน
เธอพยายามเชื่อในสิ่งที่ได้ยินใช่อีก1เดือนจะเวียนครบเราจึงสามารถประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ได้ผมกำลังหาทางช่วยคุณอยู่รอให้เจ้าพ่อหายเกลี้ยก่อน
ทำไมเจ้าพ่อคุณต้องโกรธฉันด้วย
เจ้าพ่อต้องการมณีนคราชแล้วคุณก็ไม่ยอมแต่งงานเสียที
เกี่ยวอะไรกันกับการแต่งงานของฉันน่ะ
หากคุณเสียพรหมจรรย์มณีนคราชก็จะกลับคืนสู่ผู้มอบให้เช่นกันเงื่อนไขที่3ทำปรทิพย์ทำหน้าแดงระเรื่อเมื่อสโรธรนาคินบอกเหตุผลเธอครุ่นคิดพักใหญ่ก่อนพูดว่า
เสียพรหมจรรย์คือวิธีสุดท้ายใช่ไหม
สโรธรนาคินพยักหน้ากับคำถามนั้น
สรุปแล้วไม่มีทางเลือกให้ฉัน
ปรทิพย์เสียงอ่อยไม่แปลกใจบ้างหรือทำไมเกิดเรื่องประหลาดกับคุณบนโลกมนุษย์ปรทิพย์ช้อนตามอง
มีคนทำเรื่องประหลาดประหลาดกับฉันใช่ไหม
ใช่คุณรู้ไหมคนไล่ล่าคุณเป็นใครปรทิพย์ลำดับเหตุการณ์ใช่มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นจนเธอคิดว่าตัวเองเป็นโรคประสาท เพี้ยนเพ้องั้นดู คราวนี้คุณคงจำอะไรได้บ้างสโรธรนาคินยกมือวาดไปในอากาศว่างเปล่าภาพนิรมิตได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อจากนิมิตครั้งแรกเธอกระโดดหน้าผาสู่ท้องทะเลและตัวประหลาดได้พุ่งเหลาตามไปติดๆแต่สิ่งที่เธอเห็นต่อจากนี้ทำเธอตกใจเพราะทันทีที่เจ้าตัวประหลาดโดนน้ำพวกมันกลายเป็นร่างงูใหญ่เกล็ดสีเขียวเข้มหัวมีหงอนเลื้อยว่ายรายล้อมเธออยู่กลางทะเลปรทิพย์เห็นภาพตัวเองหวีดร้องก่อนหมดสติจากนั้นคือพญานาคตัวใหญ่ตนหนึ่งพุ่งเข้ารัดรอบร่างเธอเอาไว้ หงอนสีทองบนเศียรใหญ่เปล่งรัศมีพญานาคตนนั้นคำรามกึกก้องทำเอาบรรดางูใหญ่เกรงกลัว ต่างรีบว่ายน้ำหนีในพริบตา ปรทิพย์จ้องภาพนิมิตเขม็ง
ฝ่าบาทท่านท้าวเสด็จมาพะยะค่ะ
เสียงตระหนกดังขึ้นขัดจังหวะ พลันภาพนิรมิตหายวับปรทิพย์หันขวับนั่น เธอจำได้ เขาคือคนขับรถในวันนั้น แต่อนันตะไม่ได้ใส่ใจเธอ
อะไรนะ เจ้าพ่อเสด็จมาหรืออนันตะ
สิ้นเสียงสโรธรนาคิน ท้าวโภคินนคราช ผู้เป็นใหญ่แห่งคันตานครบาดาลเสด็จมาประทับตรงเบื้องหน้า สีพระพักตร์เรียบเคร่งขรึม ยากอ่านพระทัย สโรธรนาคินและอนันตะรีบคุกเข่า
ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้ากระหม่อมเป็นผู้แนะนำให้เจ้าน้อยนำนางมนุษย์ผู้นี้มายังบาดาล ความผิดครั้งนี้กระหม่อมขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวพะยะค่ะ
อนันตะรีบกราบทูลออกรับแทนเจ้านายตัวเอง เจ้าพ่อ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอนันตะ สโรธรนาคินรีบทูลทันที ราชานาคราชดำเนินไปประทับบนแท่นพระตั่งมิได้สนพระทัยอนันตะและพระโอรส พระองค์หันพระพักตร์ไปทอดพระเนตรปรทิพย์นี่หรือนางมนุษย์ที่เจ้าน้อยมอบมณีนาคราชพะยะค่ะ สโรธรนาคินตอบรับ ปรทิพย์ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงรีบคุกเข่าข้างสโรธรนาคิน เธอเริ่มเชื่อทุกอย่าง วันพรุ่งราชทูตจากภารตนครจะมาถึง เจ้าน้อยจะให้พ่ออธิบายกับราชทูตเรื่องมณีนาคราชอย่างไร ลูกสโรธรนาคินอึกอัก และสิ่งคิดไว้ในใจก็บังเกิดเมื่อพระบัญชาแห่งราชานาคราชดังขึ้น
ทหารจับตัวนางมนุษย์ผู้นี้ไปประหารณบัดนี้
สิ้นพระบัญชาทหารติดตามต่างกรูล้อมหมายจับตัวปรทิพย์นักธุรกิจสาวตกใจถอยโกรธจนชิดหน้าต่าง สโรธรนาคินถลันขวางกางแขนปกป้องปรทิพย์ทำให้ทหารไม่กล้าเข้าใกล้
ประหารนางไม่ได้นะเจ้าพ่อ
เจ้าน้อยถอยออกมา
ท้าวโภคินนาคาธิราชรับสั่ง
ไม่พะยะค่ะ
เจ้าน้อยขัดคำสั่งพ่อหรือ